มันยังขึ้นยากอยู่
มันบ่เที่ยงเลย อันนั้นตัวย่างหน้าย่างหลัง
ห่างกันประมาณนั้น
บ่จนได้
มันขึ้นเทื่อหนึ่ง มันขึ้นก่อนอีกำไร นี่เทื่อที่สองมันนี่
เขาก็เงยหางให้อยู่นี่ ขึ้นต่ำก็ขึ้นทุกอย่างทุกสูงมันมาเนี่ย
เอ้ย เบิดแฮงแล้ว
แฮงแล้ว
มึงบ่ได้เขาสิได้หลอดเด้ มึงอย่าเด้อ มึงย่างมาไกลเลยเด้
ขึ้นหลายเที่ยอยู่ เที่ยหนึ่งสองเที่ย เที่ยที่แรกนี่ใช่อยู่ อันนี้ขึ้นดูๆ นี่ ตกไปตกไปมันกำลัง
แม่น มันก็บ่มีแฮงคือกันเนาะ งัวเถอะ ไปทับใส่มาไปนี่มื้อ
พอแล้ว เกี่ยวหญ้ามาแล้วก็นอนอยู่หั่น ปล่อยให้มันหากิน ให้มันกินหญ้าในห้าง เจ้า สองแบบ
เจ้าไก่กิน ฮะ ไก่กินตัวเท่า ไก่อะ ไก่กินตัวเท่า
ที่ชอบก็กล้วยบางอย่าง
ไก่กินนะ
ขึ้นใกล้ๆ เลย เดี๋ยวอีพ่อมันสินอนแล้ว อย่าลีลา
เขาปอกไข่พ่อเราปอกกับปากเลย กึกเลย
อีพ่อมันมีโอกาสอยู่เด้
เออ กินบางอย่างเลย
ใจเย็นๆ
ไข่ไก่ เราพวก
ขาบ่ขึ้นแล้ว ขึ้นแม่เขานิ่งแล้วนะ
สามเทื่อนี่มันสามเทื่อแล้ว
เนาะ
เอาเถอะ เอา มันกินกล้วยก็คุ้มขนาดนี้ แต่มันบ่ได้ ก็ซั่น
ตัวแม่ก็อยากคือกันตัวให้ลูกไปกินเนี่ย เบิดแฮงแล้วยังบ่อยู่ เอาพอแล้วกินแล้ว คืนนั้นมันได้เด้อบักหลาเอ้ย ทานเด้อ
เอ้ย นี่ห้องมันหิวน้ำบ่
โอ้ยหิวน้ำ อีฟองมันกินน้ำ มันแล่น มันมาแต่ฝุ่นเลย มันคุ้มลูกมันหลายอย่าง ลูกมันหลบ เห็นแต่อ้วนห้องอากาศแล้วยัง
จ่อยคักเด้อปีนี้นะ
คุ้มดูขึ้นดู เพิ่มกำลังของเลย
เขาก็บ่แห้งเด้ เขาสิย่างได้สิตัวท่อบักใหญ่ โอ้ยลูก
เรียบร้อย
ได้แล้ว
ได้ไป
ได้แล้ว
มี 2 วิ
ได้แล้ว
ทางได้พอดีแต่ว่ากองดากพอดี
เอ้ย ติดเด้อ
นี่ล่ะตัวบักนั่น
ได้ไปบัดนี้
นี่ล่ะ
ได้แล้ว
มันกินน้ำกันบักเถิก
มันเดินทำได้แล้ว เอานี่
ไป บัดนี้ปิด
แต่ว่าเหยียบลง
หลังบ่ได้มาดู
ไปตักน้ำให้พ่อใหญ่อีก
พอแล้ว พอแล้ว
เอามาให้อีพ่องกินแหม
เสร็จจ้าเปีย ซื้อว่าขาวพองจังว่าดำ
เอามันคือเยี่ยวแตก
เสียบลงทางไหน
น้ำเสียตัว
เอามันคือไหลออกจั่งซั้น มันจะได้อยู่บ่
บ่ไหลออกบ่เบิดลงเป็นถ้วยอยู่เลย
สิล่ะ เขาเอามาใส่น้ำเสีย
เอาแม่
ทางน้ำมัน
ได้แล้ว อ่ะ ไปตักให้มันกินไป
เขาฮอด
ได้แล้ว
ล่างบนตัวซุ่มเขามาจก
เอ้ย นี่ล่ะ ตัวนั้นจังหวะจังซี่ล่ะ มันทางจังหวะสินอนพอดี มันได้ทางได้จังซี่
บ่ อีนั่นมันบ่เอา มันบ่เอาแหม มันพ่น
ละละ ซ้ำเสียเดียวเท่านี้พอ
ไปซ้อมเมียเอาน้ำมากินแน่ เอาย่างใส่สังกะสีเลยนะ
ไปแล้ว
ไปบัดนี้
เจ้าเฝ้าน้ำมันกินแล้วตัวแม่
แต่
มันสิเหี่ยว
โอ้ เอาไว้ก่อนเตะ เอาสัก มันอดเอาก่อน
มันอยู่ คือว่ามันกินน้ำหลายๆ สิเหี่ยว
เตะ
มีคุ้มนี่ว่าแต่บ่นั่นมันเกินสองสามเที่ยอย่าง
ก็อ้ายไปตักมาให้บักเถิกกินแน่นั่น
ยังสิบ่ยังบักเถิกกินแล้วค่อยมา
อีนี่ติมันทันได้กินแต่เช้าอ่ะ
มันบ่เป็นหยังดอก เขาเพิ่นฮอดบ่ให้มันย่าง มันจะงัวทับแล้ว บ่ให้ย่างหลาย คันเฮาทับหลอดเพิ่นสิบอกเลย แต่ว่าก็บ่ได้ว่ามีปัญหาเด้ ไปทับของพ่อใหญ่หมอนมันได้แล้ว มันย่างขึ้นมาฮู้จักทางมันยัง เพิ่นบอก เอ้า นั่น เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้ว พอ
พอแล้ว พอแล้ว เหี่ยวบัดนี้
บ่เป็นหยังดอก ติดคือเก่า
เอาเงินในบัดนี้
บ่ได้ย่อยสุดๆ ไปโลด ไปโลด จะเพิ่มเอา เออ บ่มีเงิน จ้า ของกระจาย 15 มื้อเด้อ ติดก่อนนึงสิจ่าย เดี๋ยวเบิ่งดูยายส้มน้ำมันไหลพุ่นล่ะ ไปเอาไว้ก่อน บ่ทันมีเงิน เขาซื้อของเบิดแล้ว
รถเฮาขวางทางงัวบ่นั่นอ้าย
บ่ แล้วออกนี่ ไปเดี๋ยวสิเอาไปให้ดอกเด้อ เขาไปซื้ออันซ้ำเมิด ซ้ำเมิดข่อยใหม่แหม ข่อยจะ
โอ้ รอบ่ บักรอ อันคักบ่
ไปละ ลาไปเด้อ
เอาแม่ว่ามันฮู้จักความ ฮู้จักความ
น้ำไหลออกเลย น้ำใสๆ บัดนี้
แม่เบิ่ง อีพ่อว่ามึงเหยียบเสียกว่าซั่น มันกระทกปั๊บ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  บ่เห็นคืองัวเฮาเลย
ไป ไป แม่กลับมึง
บ๊ายบาย
ไปจะไปให้ดอก เออ บอกไว้ก่อน ตัวนั้นเขาจ่ายแล้วติ
ติดแล้วเนาะ จ่ายหั่นตั๋ว
อันนั้นเขามีเงินอยู่ มื้อนี้ข่อยบ่มีเงิน
ไปแล้วบักรอกลับบ้านแล้วเลี้ยวเบิ่งผู้ชาย
จังซี่ล่ะแม่มากมันมันโคมลูก
พอง ได้ผัวแล้วบ่ลูก ติด เด้อลูกเด้อ เอาต้องฮักเขาคักปานนานเอาเทื่อเดียวเด้อลูกเด้อติดซะเด้อ
ติดนั่นละ เอาไว้อันละก็เจียว คืนเอาดอกเด้อ ยายส้ม บ่ต้องคว้างไปโลด ย่างไหวบ่น้ำหวานน่ะ
ไว้ก็ต้องไว้
เออ น้ำมันนั่นน่ะมันเป็นน้ำตัวถูก
พอละ
ตามรักนี่เขาสิบ่ให้มันย่างหัวทับใหม่
เดี๋ยวให้มันพอ8 นาทีก่อน
จนเหี่ยวออกเลยเนาะ
เอาจริงๆแล้วมันก็ต้องขี่แตกเหี่ยวเหีย อู้นั่งหนึ่ง
ก็ไม่เยอะออกมา
อืม นี่ก็ฮักฮักเขา
เวลาความไปลอย
ทั้งสองตัวนี่มันสิฮักที่ขาวพอง มันจุงแล้วแต่บ่ไก่แล้วมาผุนมันไก่เนาะ
แม่ก็เลยมาคน
แม่ปล่อยมันไปกินหญ้าแม่
เดี๋ยวให้มันนั่น
หมูลงจะได้วัตถุขึ้นมาจะได้กินมันได้
แม่อยากมันแล้วน้ำกลมผู้ชายติ
อืม มันสิเศร้างมอยู่แล้วให้มันอยู่นี่ทุกคน
พองติดซะเด้อ ติดซะเด้อพองเด้อติดซะเด้อคนหูคนงาม โอ้เก่งที่สุดเด้อ เมียบอ
ขึ้นกระบ้านตกใจดอก
เมียบอลูก
สามเที่ย
เมียบอขาวพอง
มันอีกำที่ขาวพอง
มามันก็เสียเวลาเฮา
เป็นตานั่นที่กำไร
นี่ก็ไม่ยังลุ่นกันอยู่เดี๋ยวนี้ แต่ว่ามันติดแล้วล่ะ เด้อ เก่งคนเก่งของอีแม่
หัวโตมันติดเที่ยเดียว
คนเก่งคนหูคนงามของอีแม่เด้อติดซะเด้อลูกเด้อเอ้ยคำคำคุณคุณเด้อ งามตัว แม่นสิจอยกับจอยงาม เอ้าเผือกไปใส่แม่ เผือก คนนี้ชื่อน้ำตาล ตาล ตาล ตาลชอบกล้องนะทำตาซึ้งๆใส่กล้องแล้วนะ
หัวหน่อยเดียว